อ่ะดูเรื่องดีๆกันบ้างนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูพ่อค้าตัวจิ๋วเวลาเราเห็นเด็กๆที่ช่วยพ่อแม่ค้าขายนี่น่ารักจริงๆ
อืม
เหมือนกับพ่อค้าตัวจิ๋วคนนี้เนี่ยนะคะ ขายขนมขบเคี้ยวตะกร้าใหญ่เลยหอบมา ใครๆเห็นก็เห็นใจอยากที่จะช่วยอุดหนุนพ่อค้าคนนี้นะคะ ไปดูคลิปความน่ารักกันหน่อยค่ะ
วันนี้อุ้มมากินสเต็กกับเพื่อนแล้วก็เจอพ่อค้าตัวจิ๋วค่ะ
ใจแทนคุณพ่อคุณแม่
โตมาน่าจะเป็นเจ้าของกิจการ
อาชื่นชม
อ่า
สักพักจะยืนไลฟ์ขายใน
จริง
Facebook แล้ว
ค่ะ
นะครับ
เก่งมาก
อ้าวผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้บางคนก็งานประจำไม่มีนะช่วงนี้มันมีฝนตกมาในป่าก็จะมีเห็ดป่าขึ้น
อืม
ค่ะ
นะชาวบ้านตามต่างจังหวัดก็เข้าป่ากันไปหาเห็ด
อืม
ค่ะ
สร้างรายได้กันมากมายอ้าวไปดูบรรยากาศนี่ครับใครชอบทานเห็ดน่าจะถูกใจสิ่งนี้
ค่ะ
หิวแหละผมว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วอยากทานเลยนะฮะเอามีเรื่องมาแจ้งสำหรับคุณผู้ชมก็เป็นข่าวดีสำหรับประชาชนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไปแล้วมีอาการแพ้
อา
ไม่ว่าเป็นวัคซีนที่รัฐจัดสรรให้หรือว่าเป็นวัคซีนทางเลือกก็ตามเพราะว่าล่าสุดครับสปสช.ได้ไฟเขียวให้ผู้ที่แพ้วัคซีนสามารถไปยื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยาได้ภายในสองปีแล้วก็สามารถไปยื่นผ่านสภาองค์กรของผู้บริโภคและเครือข่ายองค์กรของผู้บริโภคได้ทั่วประเทศนะฮะจะทำอย่างไรได้บ้างติดตามพร้อมกันและช่วงหน้ารับชมข่าวกันต่อครับ
รู้หรือไม่หากผู้บริโภคเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วแพ้ หรือมีอาการไม่พึงประสงค์ ผู้บริโภคสามารถติดต่อเครือข่ายองค์กรของผู้บริโภคทั่วประเทศ เพื่อให้ดำเนินการขอรับเงินช่วยเหลือได้ ไม่ว่าอาการดังกล่าวจะมาจากวัคซีนที่รัฐจัดสรรหรือวัคซีนทางเลือกที่ประชาชนจ่ายเงินซื้อเองโดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหาย จากการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ฉบับที่ห้าระบุว่าผู้รับบริการที่ได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือทายาทหรือผู้อุปการะ หรือหน่วยบริการที่ให้บริการ มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ภายใน สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหาย ที่หน่วยบริการหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สาขาเขตพื้นที่ หรือหน่วยรับเรื่องร้องเรียนตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือองค์กรของผู้บริโภคที่เป็นสมาชิกของสภาองค์กรของผู้บริโภค หรือสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภค วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเพิ่มเติม ให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนทางเลือกแล้วเกิดอาการแพ้วัคซีน หรือมีอาการไม่พึงประสงค์ สามารถยื่นขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาได้เช่นกันโดยสามารถดาวน์โหลดแบบคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือได้ที่เว็บไซต์สปสช.และส่งเอกสารมายังสภาองค์กรของผู้บริโภคทางอีเมล หรือยื่นคำร้องที่หน่วยประจำจังหวัดของสภาองค์กรของผู้บริโภค ตามหน่วยที่ประจำจังหวัดต่อไปนี้ หากมีข้อซักถามหรือต้องการร้องเรียนร้องทุกข์กับสภาองค์กรของผู้บริโภค สามารถติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก หรือ เฟซบุ๊ก สภาองค์กรของผู้บริโภค
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
ชีวิตคุณอร่อยแบบไหน อร่อยในตำนาน อร่อยในร้าน อร่อยในรถ อร่อยในใจเธอ ทุกรสชาติคือความอร่อยของชีวิต ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่า อร่อย
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยกับช็อกโกแลตอัลมอนด์เวเฟอร์บอลและซอสคาราเมล รวมทุกความอร่อยไว้ในแท่งเดียว ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัด
เช้านี้ผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นความสุขง่ายๆ ด้วยเนสกาแฟเรดครับ ที่เติมความสุขจากกาแฟสองสายพันธุ์ หอม กลมกล่อมมาเริ่มต้นเช้าดีๆด้วยกันนะครับเนสกาแฟเรดครับ
เมื่อไอแบบมีเสมหะ ใช้แนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะยังมีประสิทธิภาพ มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม เม็ดฟูละลายเสมหะบรรเทาอาการไอแนกลองผลิตในเยอรมนี
โลกเราคงจะไม่เป็นสีเทา ถ้าเราหาความสนุกซ่าได้ทุกๆวัน นี่ไงตู้ป่วนประจำบ้าน คนนี้นักร้องเสียงหลง ส่วนนี้วัยรุ่นตลอดกาล แฟนต้าเรียกเขาเหล่านี้ว่า แก๊งซ่าแซ่บทุกสี สนุกได้ทุกสี ซ่าได้ทุกสี มาร่วมแซบกับแก๊งซ่ากันมา โลกของเราจะได้เต็มไปด้วยสีสัน แฟนต้าสำหรับแก๊งซ่าแซบทุกสี
ทุกคำสัญญามีความหมายเสมอ รักษาทุกคำสัญญา Ford Everest ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รองท้องก่อนไหม
เจ้าสัวข้าวตังหมูหยองอร่อย หอมกรอบปรุงสูตรเฉพาะโรยหมูหยองเน้นๆ สูตรลับความอร่อยจากเจ้าสัว
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
อ่ะตามข่าวต่างประเทศกันหน่อยนะคะ เป็นนาทีระทึกที่สหรัฐเพราะว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุฆ่าภรรยาตัวเอง
ครับ
จากนั้นระดมยิงตำรวจที่หน้าบ้านและเหตุการณ์นี้ทำให้มีตำรวจบาดเจ็บไปหลายนายเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาค่ะ ทางตำรวจเปิดเผยภาพจากกล้องติดตัวตำรวจเนี่ยค่ะ แสดงให้เห็นตำรวจเลยโดนลูกหลงไปด้วยอีกเก้านายค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
อ่ะวันนี้จบข่าวแล้วขอบคุณที่ส่งข้อความเข้ามาคุยกันแล้วก็รับชมรายการของเรานะฮะเดี๋ยวจะลาไปด้วยภาพของบอลลูน
อืม
ปกติจะเห็นทางภาคเหนือเนาะจะไปขึ้นอยู่
ค่ะ
ใช่
ภาคเหนือแต่ล่าสุดเขาไปจัดงานอยู่ที่นี่ทะเลเขาหลักที่
ใช่ ว้าว
โอ้โห
พังงา ก็แปลกตาเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นแบบนี้หลากสีสันสวยงามก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่พังงา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ลาไปพร้อมภาพนี้นะฮะเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ